รับนะคะเข้าสู่การ live stream นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงขุนทะเลนั่นเองนะคะ มารับแสงพระอาทิตย์นะคะ ยามเช้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับแสงพระอาทิตย์นะคะ ยามเช้านะคะ ผู้คนก็มาออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ Lookhnon นะคะ อยู่ที่ทะเลสาบขุนทะเลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ Lookhnon ASMR นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้พบปะกันมานานเลยนะคะ เราต้องมีการเปิดการมองเห็นนะคะ เพื่อที่วิวของเรานะคะจะได้มานั่นเองนะคะ เป็นการเปิดการมองเห็นนั่นเองนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การ live stream นะคะ ตอนนี้อยู่ที่บรรยากาศนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รับพระอาทิตย์ทอแสงนะคะ ที่บึง ขุนทะเลนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณกุ้งค่ะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณอ้ำด้วยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สุขสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ตอนนี้มาพามารับพระอาทิตย์นะคะ ทอแสงนะคะ ที่บึงขุนทะเลนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวัสดีพี่ระวีด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นการไลฟ์นะคะ เปิดการมองเห็นนะคะ เพื่อวิวของเรานะคะ จะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ไม่ได้เอาไมค์มานะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ ทุกๆท่านนะคะ นี่คือบึงขุนทะเลนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ไปมูเตรูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งที่เป็นปราสาทนะคะ ก็เป็นการมูเตลูนั่นเองนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดไม่เป็นนะคะ งงๆนะคะ ว่าเปิดตรงไหนบ้างนะคะ เราห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ คุณกุ้งสดสามารถทำได้นะคะ ช่องกุ้งสดสตอรี่นะคะ กับกุ้งสดชาแนลนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ทำตามที่อาจารย์แนะนำมานั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เราจะเปิดการมองเห็นไม่นานนะคะ 10 นาทีนะคะ มา ถ่ายทำคลิปนะคะ แล้วก็มา ทำบุญด้วยนะคะ มามูเตรูแล้วก็มาไลฟ์สดเปิดการมองเห็นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ คุณอ้ำนะคะ แล้วก็พี่มินตรานะคะ พี่ระวีนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณกุ้งสดนะคะ จะมาดูนะคะว่า FC ของเราจะมาหรือเปล่านะคะ มากัน 13 ท่านแล้วนะคะ ลมของเรายังมีอยู่นะคะ ลมของ ASMR นั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทั้ง 13 ดวงใจนะคะ ที่เข้ามานะคะ 13 ล้านดวงใจนะคะ อยู่กับ Lookhnon ASMR นะคะ ที่บึงขุนทะเลนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ รับพลังกันนะคะ ยามเช้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ผู้คนก็มาเดินออกกำลังกายตรงนี้กันนั่นเองนะคะ มีหลากหลายคนนะคะ เนี่ยค่ะ มุมของการออกกำลังกายนะคะ เราจะรับทะเลนะคะ รับพลังบวกเข้ามานะคะ เหมือนที่คุณอ้ำบอกนั่นเองนะคะ เพื่อซึมซับนะคะ พลังงานต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เรานะคะ มีจิตใจที่เป็นพลังงานบวกนะคะ แล้วก็เราก็จะทำอะไรรุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็รุ่งเรืองนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เราจะรับพลังงานบวกนะคะ แล้วก็ปล่อยพลังงานกระแสลบออกไปนั่นเองนะคะ สวยงามค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือแดดทอแสงตอนเช้าจริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังทอแสงเลยนะคะเขาบอกว่าอยู่ตรงแสงแดดนะคะตอนเช้าแสงแดดอ่อนๆนะคะจะได้รับวิตามินดีนะคะทำให้ผิวของเรานะคะเปล่งปลั่งสวยงามนะคะดูมีออร่านั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมาเดินออกกำลังกายตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเป็นบริเวณกว้างๆเลยนะคะบางคนก็มาจ็อกกิ้งนะคะหรือว่าบางทีก็มาแอโรบิกได้นะคะมีทั้งช่วงเช้านะคะแล้วก็ช่วงเย็นนั่นเองนะคะมี2ช่วงนะคะแล้วก็ที่เห็นทะเลขออภัยนะคะที่เห็นสะพานฝั่งนู้นนะคะจะไม่มีรถผ่านนะคะเป็นสะพานซึ่งเขาทำให้วิ่งนั่นเองนะคะไม่มีรถผ่านนะคะให้เฉพาะเราวิ่งนะคะวิ่งหรือว่าเดินออกกำลังกายนะคะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะแล้วก็สามารถนั่งเล่นนะคะนั่งรับประทานอาหารชิลๆกันได้นะคะมาง่ายๆนะคะมอเตอร์ไซค์กันนะคะทุกๆท่านนะคะ เนี่ยค่ะจะมี จุดต่างๆนะคะให้พักพิงนะคะช่วง6โมงเย็นนะคะจะมี Arabic Dance นั่นเองนะคะ ขอบคุณทั้ง38ล้านดวงใจเลยนะคะที่เข้ามานะคะเรายังมีลมอยู่นะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การ live stream จาก Lookhnon ASMR นะคะที่บึงขุนทะเลนะคะพามาชมบรรยากาศชิลๆนั่นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะศาลาตรงนู้นนะคะจะเป็นการมูเตลูนั่นเองนะคะเป็นพ่อขุนทะเลนะคะซึ่งปกปักรักษาอยู่นั่นเองนะคะเฮงเฮงปังๆนะคะแล้วก็มีพระแม่กวนอิมอยู่นั่นเองนะคะ มีความสุขเช่นกันนะคะคุณอ้ำนะคะขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามาในไลน์นี้นะคะมีแต่ความสุขความสมหวังนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะรับพลังงานบวกด้วยกันนะคะสุขสมหวังปีใหม่ไทยนะคะ2569ปีม้าของเรานั่นเองนะคะจะได้แข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนม้านั่นเองนะคะขอให้เป็นม้าทองคำนะคะม้าที่แข็งแกร่งแล้วก็มีเงินนะคะมีความรวยนะคะมั่งมีสีสุขกันทั่วหน้านะคะและที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นั่นเองนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะนี่ไลฟ์ก็อุ๊ยมีลมด้วยนะคะ57นะคะแอบมีลมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจถ้าไลฟ์ช่องรองแล้วมีลมแบบนี้ก็คงจะเร็วกว่านี้นะคะเนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีลมนะคะเวลาไลฟ์แบบ มีคนอยู่57นี่ถือว่า work มากๆเลยนะคะก็จะมี เวลาเร็วนะคะแล้วแต่เขาจะให้มานั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะไลฟ์ไม่นานนะคะเปิดการมองเห็นนะคะ คงอาจจะแค่8นาทีพอนะคะเดี๋ยวจะต้องถ่ายทำคลิปอีกนะคะเดี๋ยวว่าแสงแดดมันจะเปรี้ยงนะคะแล้วก็เราก็จะร้อนนะคะตอนนี้กำลังเหมาะนะคะเนี่ยค่ะให้ดูตรงโซนของพระอาทิตย์นะคะตรงนี้จะสวยมากๆกันเลยนะคะสวยที่สุดเลยนั่นเองนะคะ64ดวงใจนะคะยินดีต้อนรับนะคะคงชอบทะเลสาบนะคะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่เหนือระวีด้วยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนตานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ฝั่งที่แสงไม่สะท้อนตาเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นบึงขนาดอยู่ที่ 1,500 ไร่นั่นเองนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาฝั่งนู้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินออกกำลังกายได้นะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็จะเป็นการเบิร์นก็ได้นะคะ เดินเร็วเดินปานกลางก็ได้นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ มีผักตบชวาเยอะนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำทั้งหมดนะคะ แต่ว่าผักตบชวามันขึ้นนะคะ อย่าเผลอลงไป นึกว่าเป็นพื้นดินนะคะ เป็นน้ำนั่นเองนะคะ ลึกพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีเสียงนกเสียง ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เหลืออีก1นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะลงไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณทั้ง 48 ดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดจาก Lookhnon นะคะ ASMR นั่นเองนะคะ ของเราก็จะมีข่าวต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปชมในคลิปสั้นได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้ง 72 ดวงใจนะคะที่เข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ เวลาพระอาทิตย์ลงน้ำแล้วจะสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เงาจะอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ คนก็จะวิ่งจ็อกกิ้งฝั่งนู้นนะคะ คนเขาจะมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ประมาณ6โมงก็ออกกันมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็สุขสมหวังเฮงๆปังๆปีใหม่นะคะ โชคดีมีสุขทุกๆท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวครบ8นาทีแล้วจะลงไลน์นะคะ ตอนแรกคิดว่า10นาทีนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ชมความงามกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ